สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai Auto Field ของเราอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสิ่งที่พิเศษสุดๆ ไม่ใช่รถยนต์ทั่วไป ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ใหม่แต่เป็นสุดยอดนวัตกรรมทางการทหารที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามอง รถหุ้มเกราะลับที่สร้างโดยฝีมือคนไทยเอง คันนี้แหละที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก ทั้งเรื่องพลังประสิทธิภาพและราคาที่คุณจะไม่เชื่อว่ามันเป็นจริง พูดถึงคำว่า รถหุ้มเกราะลับ หลายคนอาจจินตนาการถึงรถถังยักษ์ของสหรัฐอเมริกา รัสเซียหรือจีนที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำแต่คราวนี้ประเทศไทยของเราต่างหากที่สร้างความประหลาดใจให้กับนานาชาติ รถคันนี้ไม่ใช่ต้นแบบที่โชว์เฉยๆแต่มันคือยานเกราะที่ใช้งานได้จริง ผ่านการออกแบบวิศวกรรมและการผลิตโดยฝีมือคนไทยอย่างแท้จริง ทั้งหมดเริ่มต้นจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ ดี ที ไอ ซึ่งร่วมมือกับวิศวกรไทยผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารและภาคเอกชนเป้าหมายของพวกเขาชัดเจน สร้างยานเกราะรุ่นใหม่ที่สามารถทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจ แต่มีต้นทุนการผลิตต่ำกว่ามาก และหลังจากใช้เวลาหลายปีในการวิจัยและทดสอบ ผลลัพธ์ที่ได้คือรถหุ้มเกราะรุ่นใหม่ของไทยที่ทรงพลัง คล่องตัวและเหมาะกับภูมิประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ภายนอกก็ดึงดูดสายตาทันที เส้นสายคมชัดแผ่นเกราะซ้อนชั้นระบบกันสะเทือนอัจฉริยะทุกอย่างดูทันสมัยและลงตัวรถหุ้มเกราะคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความน่ากลัวเพียงอย่างเดียว แต่เน้นความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการรบ มันถูกออกแบบให้เป็นได้ทั้งโล่และหอก ป้องกันได้รอบด้านและพร้อมโจมตีได้ทุกเวลา มาดูกันที่ขุมพลังกันบ้างใต้ฝากระโปรงมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด หกร้อย แรงม้าที่ให้แรงบิดมหาศาลทำให้รถที่มีน้ำหนักกว่า ยี่สิบ ตันสามารถวิ่งบนถนนได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบนทางวิบากได้ราว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วและแรงเกินคาดสำหรับรถหุ้มเกราะระดับนี้ ระบบระบายความร้อนและการจูนเครื่องยนต์ถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทยไม่ว่าจะเป็นพื้นดินลื่นโคลนหรือทางหินก็ยังคงรักษาสมรรถนะได้ดี ระบบการสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกช่วยปรับระดับอัตโนมัติ ทำให้ตัวรถทรงตัวได้ดีแม้ในทางขรุขระหรือความเร็วสูง ภายในห้องโดยสารจึงนั่งสบายกว่าเดิม ลดแรงสั่นสะเทือนและช่วยให้ทหารภายในสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้องโดยสารภายในก็ทันสมัยไม่แพ้กัน ด้านหน้ามีหน้าจอดิจิทัลแบบเต็มระบบพร้อมกล้องถ่ายภาพความร้อนระบบนำทาง จี พี เอส และระบบควบคุมแบบมัลติฟังก์ชัน ส่วนผู้บังคับการมีระบบบริหารจัดการสนามรบแบบเรียลไทม์ สามารถสื่อสารกับศูนย์บัญชาการและยานเกราะอื่นๆได้ทันทีภายในรองรับทหารติดอาวุธได้ถึง หก นายพร้อมเบาะแบบโมดูลาร์ที่สามารถปรับหรือเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างรวดเร็ว จุดที่น่าทึ่งที่สุดคือ เกราะป้องกัน วิศวกรไทยพัฒนาเกราะคอมโพสิตแบบใหม่ โดยไม่ต้องพึ่งเหล็กนำเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กแรงดึงสูง แผ่นเซรามิกและโพลิเมอร์ขั้นสูงทำให้มีความแข็งแกร่งในระดับมาตรฐาน STANAG Level สี่ ซึ่งสามารถต้านกระสุนเจาะเกราะขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ได้รวมถึงเศษสะเก็ดจากการระเบิดของปืนใหญ่ นอกจากความแข็งแรงแล้วจุดเด่นอีกอย่างคือ น้ำหนักเบา เมื่อเทียบกับรถเกราะทั่วไปน้ำหนักของรถคันนี้เบากว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้มีความเร็วสูงขึ้นใช้น้ำมันน้อยลงและควบคุมง่ายขึ้นในสนามรบความคล่องตัวคือสิ่งที่สำคัญไม่แพ้เกราะ และรถคันนี้ก็ทำได้ทั้งสองอย่างอย่างลงตัว อาวุธประจำรถก็ไม่ธรรมดาติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายภาคพื้นและทางอากาศ พร้อมปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันระยะใกล้และยังสามารถติดตั้งระบบปล่อยจรวดหรือป้อมปืนควบคุมระยะไกลได้ตามภารกิจ ระบบเล็งใช้กล้องอินฟราเรดและเลเซอร์จับระยะ ทำให้ยิงได้แม่นยำแม้ในสภาพแสงน้อย อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ต่างชาติสนใจคือ ระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์แบบอัจฉริยะ มีทั้งเรดาร์ตรวจจับสัญญาณเลเซอร์ ระบบเตือนภัยและเครื่องยิงระเบิดควันอัตโนมัติ เมื่อมีภัยคุกคามเข้ามารถจะสามารถปล่อยควันพรางตัวทันที เป็นเหมือนระบบป้องกันอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดในสนามรบ จากผลการทดสอบเบื้องต้นรถหุ้มเกราะคันนี้สามารถรับมือกับสภาพภูมิประเทศของไทยได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นพื้นทรายแฉะน้ำหรือภูเขาระบบกันสะเทือนและเครื่องยนต์ทำงานได้เสถียรตลอดเวลา และสามารถขับต่อเนื่องในอุณหภูมิสูงได้โดยไม่เกิดความร้อนเกิน เรื่องการประหยัดน้ำมันก็ถือว่าน่าทึ่ง ใช้น้ำมันประมาณ หนึ่ง ลิตรต่อระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับรถเกราะระดับเดียวกัน ระยะทางวิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งถัง เหมาะสำหรับภารกิจระยะยาวโดยไม่ต้องหยุดเติมบ่อยๆ อีกหนึ่งจุดแข็งคือการบำรุงรักษาง่าย ทุกชิ้นส่วนหลักสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วในสนาม ไม่จำเป็นต้องกลับเข้าศูนย์ใหญ่ โครงสร้างแบบโมดูลาร์ช่วยให้ปรับแต่งหรืออัปเกรดได้ตลอดเวลา ลดต้นทุนและเวลาหยุดใช้งานอย่างมาก และตอนนี้มาถึงประเด็นที่ทำให้ทั้งโลกต้องอึ้ง ราคา รถหุ้มเกราะระดับเดียวกันจากต่างประเทศมีราคาประมาณ สี่ถึงแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันแต่รถของไทยคันนี้มีต้นทุนเพียงราว หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น ถูกกว่ากว่าครึ่งแต่สมรรถนะไม่แพ้กันเลยแม้แต่น้อย ด้วยต้นทุนที่ต่ำและคุณภาพที่สูง ทำให้หลายประเทศกำลังจับตามองเพราะมันเปิดโอกาสให้ประเทศกำลังพัฒนาสามารถปรับปรุงกองทัพได้ในราคาที่เอื้อมถึง และนี่ถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยขึ้นสู่เวทีโลกอย่างแท้จริง ในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการบรรยากาศเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ทุกองค์ประกอบขององค์การนำเสนอถูกจัดอย่างพิถีพิถัน ทั้งการแสดงการกล่าวเปิดตัวและคำพูดของวิศวกรไทยที่สะท้อนถึงความตั้งใจจริง มันไม่ใช่แค่การเปิดตัวยานเกราะ แต่คือการประกาศศักยภาพของคนไทยให้ทั้งโลกได้เห็น ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศรวมถึงประเทศในอาเซียนหลายแห่ง แสดงความสนใจที่จะเข้ามาทดสอบและศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดซื้อรถรุ่นนี้ หลายเสียงจากยุโรปยังชื่นชมในด้าน ความคุ้มค่า และการออกแบบเพื่อภูมิประเทศเขตร้อนที่ทำได้ยอดเยี่ยม แน่นอนว่าก็มีคำถามตามมาเรื่องความทนทานในการใช้งานจริงในสงคราม ซึ่งทีมพัฒนาก็ไม่ได้ปิดบังพวกเขายืนยันว่าจะยังคงทดสอบและพัฒนาต่อไป โดยมีแผนจะเพิ่มระบบพลังงานไฮบริด การเชื่อมต่อกับโดรนและระบบเล็งอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ในรุ่นถัดไป ถ้าคุณได้มายืนดูใกล้ๆจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่รถเหล็กธรรมดา แต่คือผลงานที่เกิดจากความมุ่งมั่นของคนไทยทุกภาคส่วน ตั้งแต่วิศวกรทหารจนถึงแรงงานในโรงงานทุกชิ้นส่วนถูกสร้างด้วยความตั้งใจและความภาคภูมิใจในชาติ เมื่อเทียบกับรถเกราะต่างประเทศอย่างสตริเกอร์ของอเมริกาหรือพูม่าของเยอรมนีรถไทยอาจไม่ได้มีระบบครบทุกอย่างเท่ารุ่นพรีเมียมเหล่านั้น แต่สมรรถนะที่ให้มานั้นเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถระดับโลกในขณะที่ราคาต่ำกว่าครึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องเหลียวมอง อีกข้อดีคือรถคันนี้สามารถดัดแปลงได้หลายรูปแบบ ทั้งรถขนส่งกำลังพลรถสั่งการรถลาดตระเวน หรือแม้แต่ฐานยิงจรวดซึ่งหมายความว่ามันสามารถพัฒนาและใช้งานได้หลากหลายภารกิจ โดยไม่ต้องซื้อใหม่ในอนาคต สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นในโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุน้ำหนักเบาเซ็นเซอร์ความร้อนหรือระบบไฟฟ้าขั้นสูง จะต่อยอดไปยังภาคพลเรือนในอนาคต เช่นรถกู้ภัยรถดับเพลิงหรือเครื่องจักรหนักอุตสาหกรรม ท้ายที่สุดความคุ้มค่าของโครงการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือการยกระดับความสามารถของชาติ ความพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งหมด นี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการป้องกันประเทศไทย จากผู้นำเข้าเทคโนโลยีกลายเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีด้วยตัวเอง และส่งออกนวัตกรรมไปสู่เวทีโลก ทั้งหมดนี้คือรีวิวเชิงลึกของผมเกี่ยวกับ รถหุ้มเกราะลับของไทย ยานยนต์ที่ไม่เพียงแต่ทรงพลังแต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยอย่างแท้จริง ทั้งเรื่องเทคโนโลยีความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณขององค์การพัฒนา ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai Auto Field ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวสุดล้ำจากวงการยานยนต์และเทคโนโลยีไทย สวัสดีครับ